นะครับ วันนี้เราจะมาปาดลายสาหร่ายกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังวางปูนนะครับ แต่งโครงวางปูนแล้วนะครับ
เห็นทั่วโลกเลย
โครงวางปูน แล้วก็ทำให้ก่อนที่เราจะวางแบบนะครับ เราก็ต้องปรับผิวเนื้อปูนให้มันได้ระดับนะครับเรียบ แล้วก็วางพิมพ์ลายส่วนที่เราจะใช้ในการทำลายสาหร่ายนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ นี่ก็แต่ง ลูกพี่เป็นคนแต่งลูกน้องเป็นคนโปให้นะครับ ลายนะครับ ก็ออกมาอันนี้ แล้วก็นี่ครับ ขั้นตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ เราใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ กับ 2 ตัวนี้นะครับ ขอบคุณครับ